คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกันย์หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับให้ขึ้นไปในเรื่องของความกังวลนะครับให้ขึ้นทุกข์ตรงถึงความกังวลหลายๆอย่างที่มัน ส่งพลังงานถึงพลังงานจักรวาลที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นทางความคาดหวังนะเป็นทางความคิดหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องสร้างพลังงานที่ดีนะไปสู่ถึงพลังงานจักรวาลเพื่อจะสร้างความมั่นใจนะแล้วก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้นสร้างความสมหวังให้เกิดขึ้นในตัวคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในช่วงนี้นะครับจะมีงานเข้ามาไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจนะครับในเรื่องของการรับในเรื่องของความสำเร็จด้วยหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มจะต้องมองหาเห็นช่องทางต่างๆที่มันต้องเปิดมุมมองหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ทำอะไรแบบเดิมก็ได้นะเป็นการที่เราต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองกับความสามารถอื่นๆที่คุณมีอยู่นะครับทำให้ในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะบางทีมันเป็นความทุกข์มันเป็นในเรื่องของความกังวลนะความผิดพลาดหลายๆอย่างที่มันทำให้ในเรื่องของความสำเร็จเหล่านั้นนะคุณอาจจะมองข้ามไปกับเรื่องบางเรื่องที่คุณเองก็มีความรู้มีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับมาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างสำหรับคนที่กำลังหางานดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ7ถ้วยนะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการกระทำทุกอย่างว่าคุณอยากจะทำงานแบบไหนนะครับเป้าหมายของตัวคุณจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปให้ถึงฝั่งฝันด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยการกระทำนะครับแล้วก็ต้องทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดต้องอดทนหน่อยนะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มค่าในเรื่องของการเพียรพยายามของตัวคุณเองนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นThe Chariot นะครับในเรื่องของการลุยนะการต่อสู้การทำอย่าง บักบั่นนะการทำอย่างสุดความสามารถในเรื่องทุกเรื่องที่คุณตั้งใจนะครับในเรื่องที่คุณคิดมันก็ย่อมสำเร็จได้นะครับเพียงว่าในปัจจุบันมันอาจจะต้องเจอกับหลายๆสิ่งหลายอย่างต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจให้มันเกิดผลสำเร็จไพ่พักใจขึ้นไปในเรื่องของการพักผ่อนจิตใจแล้วก็หาพลังใจให้เกิดขึ้นในตัวคุณเองนะครับไพ่ว่าอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องค่อยใช้ที่จะสร้างพลังใจจากการไปเที่ยวบ้างนะครับกับการที่อยู่ครอบครัวบ้างเพื่อจะเสริมสร้างพลังใจให้มีแรงผลักดันมีแรงต่อสู้ต่อในการหางานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างแล้วจะมูอย่างไรให้มีความสำเร็จ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับที่คุณเองสามารถที่จะขอพรได้นะกับเจ้าพ่อเฮงเจียเพื่อให้เกิดความสำเร็จเกิดความสมหวังนะครับเอาชนะทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสมาธินะครับคุณเองก็ต้องมี ศีลมีสมาธิที่ดีนะเพื่อจะมีสติในการทำทุกสรรพสิ่งให้เกิดความสำเร็จนะครับมีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับไพ่สิทธิกริยะขึ้นไปในเรื่องของความคิดลบๆนะครับความคิดที่ไม่ดีอะไรต่างๆที่มันมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะหลงผิดหลงคิดที่มันในสิ่งที่ไม่ดีได้ซึ่งมันทำให้สิ่งเหล่านี้มันเผารนจิตใจตัวคุณทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันตกอยู่ในความทุกข์ตกอยู่ในความอาฆาตต่างๆในเรื่องต่างๆที่มันมีคนทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจต่างๆในเรื่องของการขัดผลประโยชน์อะไรต่างๆก็ตามนะต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นไปเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับในเรื่องของเทพเทวาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือเราสามารถไปขอพรกับองค์พระสยามเทวาธิราชก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับความสมหวังสมปรารถนา ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อที่จะหนุนนำให้ชีวิตดียิ่งขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงเมื่อเราทำบุญแล้วนะครับก็กรวดน้ำนะครับทำบุญเพื่อจะหนุนนำนะอุทิศบุญให้กับ ตัวคุณเองนะครับเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาแล้วก็ทำให้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยก็จะหนุนนำนะครับให้เกิดความสมหวังได้รับพลังใจมีสติมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับในเรื่องของพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะความสำเร็จนั้นมาต้องมาจากใจที่มีแรงผลักดันมีความอดทนมีความมุมานะในเรื่องของสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จนะครับแล้วเนี่ยพลังงานจักรวาลจึงเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่หนุนนำสร้างพลังใจนะครับสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณนั้นคุณจะต้องมีความคิดที่ดีๆนะเกิดขึ้นในใจก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิว่าในห้องช่วงนี้นะครับงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งสตินะครับในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันต้องมีการที่ต้องเตรียมตัวต้องจัดสรรนะเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆที่มันต้องดูในเรื่องของ สิ่งที่มันมีโอกาสจะผิดพลาดนะต้องมีความรอบคอบให้เยอะๆในเรื่องของการจัดสรรเรื่องของงานของคุณที่ต้องรับผิดชอบนะครับเมื่อรับผิดชอบได้ดีนะได้เป็นสิ่งที่คุณต้องดูในสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับมันจะได้ไม่ให้เกิดในเรื่องของความผิดพลาดและไม่ทำให้เกิดความสำเร็จแล้วก็เกิดความก้าวหน้าได้ มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันแต่ก็เป็นในเรื่องของการที่มันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในอนาคตนะปัจจุบันมันอาจจะต้องแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องหลายเรื่องให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูสำหรับคนที่จะ ทำงานเสริมหรือหางานเสริมในช่วงนี้นะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ สิ่งที่คุณ สามารถที่จะทำเป็นเรื่องของทักษะเฉพาะนะครับเป็นในเรื่องของความรู้เฉพาะที่คุณมีอยู่ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะนำออกมาสู่ในเรื่องของ สร้างงานพิเศษงานเสริมได้นะครับไพ่ขึ้นกำจัดแมลงเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่สามารถ ช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลคนนะในเรื่องของ การที่พิมพ์งานนะหรือเป็นการที่คุณเก่งภาษานะหรือ ความรู้เฉพาะอะไรบางอย่างที่คุณมีเนี่ยก็สามารถที่จะนำไป สร้างงานเสริมงานพิเศษได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ ครูอาจารย์นะเป็นเรื่องของทักษะความรู้ต่างๆอาจจะเป็นติวเตอร์หรือ จะเป็นในเรื่องของการบอกสอนเด็กนักเรียนนะอะไรต่างๆที่คุณมีความรู้ความสามารถในด้านเฉพาะในเรื่องความรู้ทักษะต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นเรื่องของธุรกิจที่เพิ่มขึ้นหรืองานที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของช้อปปิ้งนะครับในเรื่องของการค้าขายนะครับในเรื่องของ แบรนด์สินค้าต่างๆหรือว่าเสื้อผ้านะครับเป็นในเรื่องของของสวยของงามต่างๆก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะทำให้สร้างเงินสร้างทรัพย์ได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ อารมณ์นะครับในเรื่องของความอดทนของตัวคุณด้วยนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ ไม่ค่อยได้ในสิ่งที่คุณคิดหรือมุ่งหวังเอาไว้นะครับบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเกิดภาวะอารมณ์นะความใจร้อนจนเกินไปทำให้เรื่องการทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จที่จะทำให้มันเกิดในเรื่องของความสมบูรณ์แบบในเรื่องงานหน้าที่ที่รับผิดชอบมันจะได้มีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะโดยไม่มีให้มันไม่เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วเราเนี่ยความใจร้อนมันทำให้ในเรื่องของความสูญเสียนะครับในเรื่องของเกิดความผิดพลาดต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับอย่างต่อมานะครับให้ขึ้นในเรื่องของ The Hermit นะครับในเรื่องของสิ่งที่ต้องทบทวนนะครับในเรื่องของความผิดพลาดต่างๆหรือว่าการกระทำต่างๆให้เกิดความสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆดูนะในเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆนะในเรื่องของความรอบคอบต่างๆและสิ่งที่สำคัญคือถ้าหากเราไม่ใช้อารมณ์ด้วยแล้วมีความรอบคอบในทิศทางที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความสำเร็จหรือในเรื่องงานที่คุณรับผิดชอบก็จะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนนะแล้วก็มีการจัดการเรื่องต่างๆได้ด้วยดีนะครับไพ่ก็ว่ามันต้องคอยที่จะสอดส่องคอยที่จะดูนะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เคยผิดพลาดนะครับแล้วก็กลับมาทำให้ดีขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่ดีที่คุณทำเนี่ยในปัจจุบันมันจะส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของ Butterfly Effect เนี่ยคือสิ่งที่ทำในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเห็นผลเยอะนะแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ได้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งการกระทำของตัวคุณนะครับก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่า สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในห้วงช่วงนี้นะครับจะเป็นจังหวะดีหรือไม่นะ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงไพ่ขึ้นในเรื่องความที่จะต้องตัดสินใจหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับมีความเครียดความคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างมากนะครับกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย และไม่เปลี่ยนแปลงล่ะ ไพ่ก็เป็นความที่จะ ดูในเรื่องของการกระทำนะงานปัจจุบันนะครับมันมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของโอกาสต่างๆที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันยังไม่ถึงขั้นชัดเจนขนาดนั้นนะครับต้องวางแผนต่อนะครับต้องจัดการ เรื่องต่างๆให้เรียบร้อยก่อนให้โอกาสมันชัดเจนยิ่งขึ้นกว่านี้จะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันก็ทำให้มันเกิดแต่ความกังวลใจนะว่าจะยังไงดีจะแบบไหนดีเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องต่างๆมันก็ค่อนข้างจะคว้ามายากดังนั้นทำหน้าที่ปัจจุบันความก้าวหน้าในปัจจุบันของตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปก่อนก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของงานในห้วงช่วงนี้ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอิสรภาพนะครับในเรื่องของงานในห้วงช่วงนี้มันก็ต้องบางอย่างก็ต้องปล่อยบ้างนะครับบางอย่างก็ต้องเสริมเพิ่มเติมให้มีความเก่งมากยิ่งขึ้นบ้างเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวนะครับเรื่องต่างๆเป็นเรื่องของการจัดการให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับอะไรที่ทำได้ก็รีบทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องโอเคเราจัดลำดับความสำคัญไปก่อนว่าอะไรสำคัญที่สุดนะครับเราก็ทำให้เรียบร้อยอะไรที่ความสำคัญน้อยเราทำทีหลังก็ได้นะเป็นการที่คุณต้องจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของงานให้มีความส่วนตัวมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นแย่งชิงนะเป็นเรื่องของการที่ อาจจะมีคู่แข่งนะในเรื่องของงานในเรื่องของการกระทำแย่งโปรเจกต์กันนะครับมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้อง เหมือนเอาศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองให้หัวหน้างานเห็นให้คนรอบข้างเห็นเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าคุณก็มีความรู้ความสามารถที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับเพื่อจะแย่งชิงความ ที่จะได้รับความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของปีระกานะครับการที่คุณต้องเปิดเผยนะมีความมั่นใจตัวเองแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณมีคุณเป็นนี่แหละในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องความสามารถต่างๆนะครับในสิ่งต่างๆที่คุณทำมันเกิดความสำเร็จได้อยู่แล้วนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะให้ช่วงนี้ก็ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางหน่อยหรือว่าเจ้าที่ทางที่อยู่สถานที่ทำงานของคุณด้วยบ้านของคุณด้วยนะครับเพื่อจะหนุนนำ เวลาจะขอพรเวลาจะอธิษฐานจิตนะเวลาจะทำอะไรก็ย่อมสมหวังสมปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญโดยการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะครับแล้วก็เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะครับใครมีศาลที่เกี่ยวกับเป็นศาลตายายนะครับเป็นศาล พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยก็ทำให้ดีนะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพื่อจะหนุนนำให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสำเร็จในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่เพื่อหนุนนำนะครับในเรื่องของความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะเสริมพลังงานเสริมพลังบุญของตัวคุณนะครับได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเป็นอย่างไรพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นฤาษีนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของนักบวชเป็นพลังงานของฤาษีนะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณปรารถนานะสิ่งที่คุณทำขึ้นอยู่กับภาวะจิตใจของตัวคุณทั้งสิ้นนะครับถ้าหากคุณคิดดีทำดีมีพลังงานที่ดีมีจิตใจที่ดีเนี่ยพลังงานจักรวาลพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะส่งพลังงานดีๆให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเองมันเหมือนต้องคิดไตร่ตรองดีๆมันมีบางสิ่งบางอย่างมันล่อตาล่อใจตัวคุณนะมายั่วยวนในที่เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยน่าลงทุนน่าทำนะมีคนมาขายฝันคุณค่อนข้างเยอะนะแต่ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับต้องคิดให้รอบคอบไม่เช่นนั้นนะมันก็จะทำให้มันเหมือนตัดสินใจผิดพลาดได้แต่ถ้าตัดสินใจถูกต้องเนี่ยความปังความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของธุรกิจนะครับ มาดูซิว่าสำหรับธุรกิจเสริมนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ธุรกิจเสริมอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของอิสระนะครับเป็นในเรื่องของงานฟรีแลนซ์นะครับในเรื่องของ เป็นที่เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำอยู่เดิมนั่นแหละแต่เป็นในเรื่องของการที่มัน ทำโดยที่มันเป็นเอาความรู้นะครับเอาความสามารถของตัวคุณเองเนี่ยออกมาที่จะทำเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆรับจ้างเล็กๆนะในยามว่างของคุณนะครับคุณมีความรู้มีความสามารถอะไรก็สามารถคัดนะกลั่นออกมานะแล้วก็ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของต่างประเทศก็อาจจะเป็นในเรื่องของการส่งออกต่างประเทศสินค้าต่างประเทศต่างๆนำมาค้าขายในประเทศก็ได้หรือนำจากในประเทศไปสู่ต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นการลงทุนนะที่มันเป็นระดับ การส่งออกไปต่างประเทศนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับฟุตบอลหรือการกีฬาทั้งหมดทั้งมวลหรือเรื่องของข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับการกีฬาทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณสามารถที่จะลงไปจับเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกัน มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของราชาถือดาบนะครับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับความคิดต่างๆในเรื่องของสิ่งที่เราต้องมีการวางแผนนะครับมีการปรับ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันไปทิศทางที่ดีไปทิศทางที่มันมีความสำเร็จมากขึ้นมันมีการที่คุณต้องตัดสินใจอย่างถูกต้องนะครับด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชินีถือไม้นะครับในเรื่องของการที่คุณคิดแล้วนะทุกอย่างมีการวางแผนอย่างทิศทางที่ดีมันก็เป็นการนำมารีทบทวนใหม่ในสิ่งที่ทำแล้วในปัจจุบันนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำปัจจุบันเราก็ทำให้ดีนะครับและก็ลองไตร่ตรองดูนะอะไรที่มันไตร่ตรองเป็นสิ่งที่ในวันนี้เรามีทำอะไรบ้างในเรื่องธุรกิจมีความผิดพลาดตรงไหนนะเราพูดไปดีกับใครไหมกับลูกน้องหรือเปล่าเป็นการใส่ใจในเรื่องทุกเรื่องที่มันเป็นเนี่ยมันจะทำให้คุณกลับมารีใหม่กลับมาทำใหม่กลับมาแก้ไขใหม่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆและมันทำให้อุดรอยรั่วในทุกๆเรื่องได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่พักใจขึ้นไปในเรื่องของการที่หาคำปรึกษานะครับจากคนรอบข้างเพื่อจะดูทุกๆมุมมองนะครับในด้านธุรกิจต่างๆที่คุณอาจจะมองข้ามไปก็จะทำให้อุดรอยรั่วได้อีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงการปรับในเรื่องของจิตใจของตัวคุณให้มีความนิ่งมีความสงบหรือว่ามีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะมองเห็นถึงปัญหาต่างๆและแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำจิตใจให้มีความสุขอะนะหาอะไรทำก็ได้อาจจะไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรสักอย่างให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันผ่อนคลายยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยทำให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของธุรกิจไหนดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่ใช้คำพูดนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเน้นตามหลักความเป็นจริงนะใครมาหลอกหรือว่าใครมาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีบางอย่างมันมองออกนะครับบางอย่างก็หากรู้แล้วก็ต้องเลี่ยงนะในเรื่องต่างๆที่ใครบางคนอาจจะไม่ค่อยได้หวังดีกับคุณมากนักนั้นคุณต้องเลือกที่จะคบคนในห้วงช่วงนี้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของนักพยากรณ์นะในเรื่องของการดูในเรื่องของการคิดในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งอย่างเนี่ยต้องสำรวมระวังในทุกๆเรื่องและทำทุกๆเรื่อง ได้อย่างเต็มที่นะครับเรื่องธุรกิจก็จะได้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยะขึ้นไปในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับให้คุณเองเนี่ยก็อธิษฐานนะแล้วก็ขอพรกับองค์พระพิฆเนศเพื่อจะส่งในเรื่องของความสำเร็จนะความสมหวังสมปรารถนาขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพญานาคคู่นะครับก็สามารถที่จะขอพรกับองค์พญานาคได้เพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีได้เจอคนดีๆนะเข้าหานะครับได้สร้างเงินสร้างทรัพย์สร้างธุรกิจของตัวคุณเนี่ยให้มีโอกาสเพิ่มให้ขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับพระบุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ขอพรจากพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อแม่ของคุณเองนะครับแล้วก็ เป็นการบริจาคเลือดเพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องของพลังงาน บุญนะแล้วเป็นการสร้างบุญที่จะทำให้ส่งผลต่อ ธุรกิจของตัวคุณให้เกิดความปังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงชีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ